ใครเป็นสิวผดแบบนี้หรือว่าเป็นสิวอุดตันแบบนี้หรือว่าเป็นรอยแดงจากสิวที่เกิดแบบนี้บ้างครับแก้ยังไงก็ไม่หายสักทีวันนี้พี่มี trick ในการดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใสภายใน 3 สัปดาห์ดูคลิปนี้ให้จบนะครับอันดับแรกเลยเลือกจากการล้างหน้านะครับซึ่งการล้างหน้าส่วนมากเนี่ยสำหรับคนเป็นผิวประเภทนี้เป็นสิวและผิวมันง่ายเนี่ยต้องเลือกส่วนผสมที่ชื่อว่า salicylic acid นะครับเพราะ salicylic acid นะครับจะตอบโจทย์ในเรื่องละลายไขมันและที่สำคัญเนี่ยลดในเรื่องการอุดตันของผิวหน้าได้ดีมากๆครับและอย่างที่2เนี่ย salicylic acid เนี่ยยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียเชื้อสิวได้ดีมากๆนะครับและข้อที่3เนี่ย salicylic acid เนี่ยลดในเรื่องอาการรอยแดงรอยดำได้ดีมากๆก็หลายคนเนี่ยเลือกใช้ BHA เปอร์เซ็นต์ไม่ถูกแล้วใช่ไหมล่ะครับดังนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ถูกต้องเนี่ยสำหรับใครก็ตามแต่เป็นคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยต้องเลือก pH balance ด้วยนะครับดังนั้นเลือกใช้ BHA ที่ 0.5% เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างเช่นแบรนด์ตัวนี้ของ CosMD เขาจะใส่มาเป็น BHA มาให้ 0.5% เลยนะครับตอบโจทย์ในเรื่องสำหรับใครก็ตามแต่เป็นสิวตันเป็นสิวอักเสบและไม่อยากให้เกิดการระคายเคืองผิวหน้ามากเกินไปก็สามารถใช้ตัวนี้ได้หรือว่าใครไม่ได้เป็นในเรื่องรอยดำรอยแดงรอยสิวเนี่ยเป็นในเรื่องปัญหาฝ้ากระผิวหน้าไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็สามารถเลือกใช้เป็นเซรั่มของ CosMD ได้นะครับเขาให้มาตั้ง 15% วิตามินซีเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะแต่ตัวเนี้ยพี่บีไม่ได้เป็นในเรื่องเป็นฝ้าเป็นกระและผิวหน้าไม่สม่ำเสมอเนี่ยพี่ก็ให้น้องชายพี่บีไปลองใช้เหมือนกันครับและนี่คือหลังจากน้องชายพี่บีใช้ผิวหน้าจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับอันนี้พี่พูดกันว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นผลลัพธ์เนี่ยคืออยู่แล้วแต่บุคคลได้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ยพี่พูดเลยว่าผลลัพธ์ที่พอใจเนี่ยถือว่าพอใจในระดับที่เกินคาดหวังดีเยอะมากๆสำหรับใครสนใจเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อตรงตะกร้าได้เลยนะครับพี่บีแปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว